เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณนิ้ง เรื่องที่คุณนิ้งเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่ตัวเขาเองย้ายมาทำงานในวอร์ด 4 ของโรงพยาบาลที่ตัวเองทำงานอยู่นั่นแหละ ซึ่งวอร์ดนี้ครับเป็นวอร์ดที่คนไข้น้อยที่สุดแล้วก็มีพยาบาลดูแลวอร์ดน้อยที่สุดด้วยซึ่งเหตุผลที่วอร์ดนี้คนน้อยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังดีกว่า ตัวคุณนิ้งเขาเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดจังหวัดหนึ่งของภาคใต้นะครับคุณผู้ฟังขออนุญาตไม่บอกจังหวัดแล้วกันนะครับเนื่องจากหากบอกไปแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะรู้ชื่อโรงพยาบาลได้โดยง่ายเพราะว่าทางชื่อตึกแล้วก็ชื่อวอร์ดเนี่ยมันแทบจะระบุชัดอยู่แล้วตัวคุณนิ้งเองครับทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยมาได้ประมาณปีกว่าๆซึ่งในตอนที่ทำงานที่นี่ก่อนหน้านี้ตัวเองก็มีหน้าที่ดูแลคนไข้อีกวอร์ดหนึ่งซึ่งวอร์ดที่รับผิดชอบนี้ครับมันอยู่คนละตึกกับวอร์ดที่เกิดเรื่อง คำว่าวอร์ดครับคุณผู้ฟังแต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับวอร์ดเนี่ยถ้าให้เรียกโดยง่ายแล้วก็เข้าใจโดยง่ายก็คือชั้นนั่นแหละคือทางโรงพยาบาลของคุณนิ้งเขาจะเรียกวอร์ดหรือว่าวอร์ดที่ตัวเองดูแลคล้ายกับชั้นที่ตัวเองดูแลนั่นแหละครับเรียกชั้นก็ได้แต่ว่าพอดีเจ้าของเรื่องเรียกว่าวอร์ดตัวผมเองก็ต้องขออธิบายตามคำเจ้าของเรื่องแล้วกันนะครับ ถ้าให้พูดโดยเข้าใจง่ายที่สุดครับก็คือวอร์ดที่เกิดเรื่องกับวอร์ดที่คุณนิ้งทำงานเนี่ยมันอยู่คนละตึกกันแต่ทีนี้ครับหลังจากที่โรงพยาบาลเขาประชุมเรื่องงบประมาณประจำปีของทางผู้บริหารเนี่ยมติของทางฝ่ายบริหารเขาต้องการที่จะซ่อมบำรุงระบบไฟของตึกที่คุณนิ้งทำงานอยู่การซ่อมในครั้งนี้ครับเพื่อที่จะรองรับเครื่องมือทางการแพทย์เครื่องใหม่ที่มันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าแต่ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันยังต้องใช้พื้นที่เยอะและก็ยังต้องใช้ระบบไฟอะไรสักอย่างที่มันนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลมีด้วยตัวคุณนิ้งเองก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันพอดีว่าหัวหน้าเขาให้เหตุผลมาแค่นี้รวมความก็คือในไตรมาสใหม่ที่กำลังจะมาถึงวอร์ดที่คุณนิ้งทำงานเนี่ยจะถูกปิดปรับปรุงและคุณนิ้งกับเพื่อนๆก็ได้รับคำสั่งให้ไปช่วยงานที่วอร์ดอื่นๆตลอดระยะเวลา1เดือนเศษ ซึ่งวอร์ดที่คุณนิ้งไปดูแลชั่วคราวในครั้งนี้ครับมันคือวอร์ด 4 ของตึก B2 วอร์ดที่ใครๆก็ไม่อยากไป หากพูดแบบนี้คุณผู้ฟังอาจจะงงนะครับเหตุผลที่ไม่มีใครอยากไปทำงานที่วอร์ดนี้ก็คือตึก B2 ที่ว่านี้ครับมันคือตึกเก่าอีกทั้งการเดินทางไปที่ตึกนี้เนี่ยมันไกลกว่าชาวบ้านเขาเพราะว่าตึกมันอยู่ด้านในสุดของโรงพยาบาลและที่ตั้งของตึกเนี่ยมันก็ห่างจากลานจอดรถพอสมควรบันไดในตึกก็แคบลิฟต์ก็เก่าซึ่งปกติแล้วตึกนี้จะเป็นตึกที่ใช้รับคนไข้ที่นอนรักษาตัวทั่วไปและก็เป็นคนไข้กลุ่มสีเขียวที่ไม่ได้มีอาการอะไรน่าเป็นห่วงแต่เรื่องสำคัญที่สุดของวอร์ดนี้ก็คือวอร์ดนี้ครับมันเป็นวอร์ดขึ้นชื่อที่มันมีเรื่องราวหลอนๆแต่ตัวคุณนิ้งเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่คุณนิ้งได้ยินมามันก็คือคนเจอผีที่ตึกนี้บ่อยแต่ตัวคุณนิ้งในตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจฟังรายละเอียดอะไรมากมายเพราะว่าตัวเองทำงานอยู่อีกตึกหนึ่ง แถมในใจเนี่ยก็ยังแอบคิดครับว่าคนที่เขาเห็นผีกันเขาอาจจะคิดไปเองซะมากกว่าเพราะว่าตึกนี้เนี่ยมันเก่าและทางเดินไปตึกก็เปลี่ยวมากคนที่บอกเจอผีเนี่ยอาจจะจินตนาการไปเองก็ได้ หลังจากที่ตัวเองย้ายมาทำงานที่วอร์ดนี้ได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งผู้เวรประจำของคุณนิ้งก็คือพี่ตา พี่ตาเขาเป็นพยาบาลที่ดูแลวอร์ดนี้มานานมากแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นคนเก่าคนแก่ของที่นี่เลยก็ว่าได้แล้วเวรดึกแบบนี้เนี่ยทั้งวอร์ดเนี่ยดันมีพยาบาลอยู่เพียงแค่2คนก็คือตัวคุณนิ้งแล้วก็พี่ตา ส่วนเหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็คือผู้ป่วยของวอร์ดนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยอีกทั้งอย่างที่บอกไปก็คือผู้ป่วยที่นี่เนี่ยเป็นผู้ป่วยสีเขียวคือแทบจะรอวันให้คุณหมออนุญาตกลับบ้านได้แค่นั้นเองเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องให้พยาบาลเฝ้าเยอะและผู้ป่วยทั้งวอร์ดในตอนนี้ก็มีอยู่เพียงแค่8เตียงเองเท่านั้นที่เหลือเนี่ยก็ไปพักฟื้นที่วอร์ดอื่นๆกันหมด และในกลางดึกของคืนวันนั้นในขณะที่ตัวคุณนิ้งกำลังอ่านหนังสือใน iPad อยู่ อยู่ๆตัวเองก็ได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก มันเป็นเสียงเหมือนกับอะไรสักอย่างกำลังเลื่อนใกล้เข้ามาทางเคาน์เตอร์ที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่ตัวเองที่ได้ยินเสียงนี้เนี่ยถึงกับต้องหยุดนิ่งแล้วก็ตั้งใจฟังเสียงที่ได้ยินมันดังเข้าใกล้มาเรื่อยๆและทันใดนั้นที่ห่างตาทางขวาคุณนิ้งเองก็เห็นว่ามีรถเข็นผู้ป่วย มันค่อยๆเลื่อนตรงมาจากโถงทางเดิน และรถเข็นคันนี้เนี่ยมันก็เลื่อนมาชนเคาน์เตอร์ที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่ในตอนที่เห็นตอนนั้นตัวเองก็ใจเต้นรัวมากเลยอยู่ๆรถเข็นมันเลื่อนมาเองได้ยังไงในเมื่อทั้งวอร์ดเนี่ยมันไม่มีลมพัดอีกทั้งรถเข็นคันนี้เนี่ยมันดันไหลเลื่อนมาชนเคาน์เตอร์ตรงที่ตัวเองนั่งอยู่คือมันไหลตรงมาตรงหน้าเลยครับเป็นตำแหน่งที่คุณนิ้งกำลังนั่งอ่านหนังสือใน iPad อยู่จังหวะนั้นพอดีกับพี่ตาเขาเดินกลับมาจากห้องน้ำพอดีพี่ตาเขาก็เดินตรงมาที่รถเข็นคันนั้นและพี่ตาเขาก็เลื่อนรถเข็นคันนั้นไปเก็บโดยที่ไม่ได้ถามอะไรคุณนิ้งเลยสักคำตัวเองในตอนนั้นก็แปลกใจทั้งเรื่องรถเข็นแปลกใจทั้งเรื่องพี่ตาด้วย ทำไมพี่ตาไม่พูดอะไรสักคำในเมื่อรถเข็นมันไหลมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติ หรือว่ามันเป็นเรื่องที่พี่เขาชินแล้วตอนนั้นตัวเองก็ได้แต่คิดในใจโดยที่ไม่กล้าถามพี่เขาไป และหลังจากนั้นครับน่าจะประมาณ3วันได้ก่อนที่ตัวคุณนิ้งเองกำลังจะเปลี่ยนเวรมาเข้าเวรเช้าวันหนึ่งช่วงดึกของวันนั้นครับหากจำไม่ผิดเวลาตอนนั้นเนี่ยน่าจะเกือบๆตี 3ได้วันนั้นคุณนิ้งเองก็ไม่มีอะไรจะทำด้วยตัวเองรอแค่ออกเวรตอนเช้าแล้วก็จะได้หยุดวันหนึ่งเพื่อที่จะได้มาเข้าเวรในเช้าวันต่อไป ส่วนพี่ตาในตอนนั้นก็เห็นแกเอนหลังงีบหลับคุณนิ้งเองพอไม่มีอะไรทำก็ตั้งใจจะงีบหลับบ้างตัวเองจึงโน้มตัวลงแล้วก็ฟุบหลับไปที่เคาน์เตอร์ ในตอนที่ตัวเองหลับก็ไม่ได้หลับสนิทอะไรนะครับ ด้วยความที่ไม่ได้หลับสนิทเนี่ยแหละหูตัวเองจึงได้ยินเสียงของรถเข็นคนไข้ค่อยๆดังไล่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงมันเหมือนกับรถเข็นคันนั้นคันที่มันไหลมาชนเคาน์เตอร์ครั้งก่อนเลย และไม่นานนักเสียงรถเข็นคันนั้นมันก็มาหยุดลงเพราะว่ารถเข็นมันไหลมาชนกับเคาน์เตอร์ดังกึก ยิ่งไปกว่านั้น คือด้วยความง่วงของตัวเองครับตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรได้ยินเสียงแล้วก็ปล่อยผ่านไปขอนอนต่อดีกว่า และพอตัวเองทำเป็นไม่สนใจมันกลับมีเสียงเคาะที่กระจกของเคาน์เตอร์แทนคือมันเป็นเสียงของการเคาะกระจกเคาน์เตอร์รัวๆตอนนั้นพอตัวเองได้ยินสติตัวเองก็หวนกลับคืนมาในทันที ฉุกคิดขึ้นมาในใจได้ว่า แย่ละหรือว่าพี่พยาบาลอาวุโสจะมาเดินตรวจวอร์ด ด้วยความที่ตัวเองคิดแบบนั้นครับตัวคุณนิ้งเองก็รีบเงยหน้าขึ้นมาทันที แต่พอเงยหน้าขึ้นมาปรากฏว่าภาพตรงหน้าของตัวเองตอนนี้ก็คือ ผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งผมฟูๆใส่ชุดคนไข้กำลังยืนเอาหน้าตัวเองแนบสนิทชิดเข้ากับกระจกเคาน์เตอร์ ตัวเองในตอนนั้นพอเงยหน้าขึ้นมาเห็นแบบนั้นตัวเองก็กรี๊ดลั่นด้วยความตกใจ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันซีดซีดจนเห็นเส้นเลือดฝอยที่ใบหน้าดวงตาของเขาขาวโพลนแล้วก็มีตาดำที่เล็กมากๆจุดของตาดำเนี่ยเล็กกว่านิ้วก้อยหัวแม่เท้าอีก และรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้นมันก็สยองมากๆฟันของเขาเป็นฟันซี่ๆแล้วก็เป็นซี่เล็กๆห่างๆเหมือนกับคนฟันผุทั้งปากเลย พอตัวเองกรี๊ดมาแบบนั้นครับคุณนิ้งเองก็หันหลังกลับด้วยความกลัวคือหมุนเก้าอี้กลับไปอีกทางนึงแล้วก็เอามือปิดหน้าเสียงกรี๊ดของตัวเองเนี่ยมันทำให้พี่ตาที่นอนอยู่ด้านหลังตื่นขึ้นพี่เขาก็ถามนะครับว่าเป็นอะไรกรี๊ดทำไมคนไข้สะดุ้งตื่นกันหมดแล้วมั้งแต่ตัวเองในตอนนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่เขาดีครับบอกพี่เขาไปว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นคนไข้แปลกๆคนนึงมายืนเอาหน้าแนบชิดที่กระจกเคาน์เตอร์และพอเห็นแบบนั้นเนี่ยตัวเองก็ตกใจมากแถมตอนนี้คนไข้คนนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้และยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนไข้คนนั้นเนี่ยตัวเองไม่คุ้นหน้าเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นคนไข้จากวอร์ดอื่นหรือเปล่า พอตัวเองพูดไปแบบนั้นครับพี่ตาเขาก็บอกให้ใจเย็นๆตัวนิ้งเองเนี่ยตาฝาดหรือเปล่าเพราะว่าพี่ตาเองก็ไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนและพอพี่ตาเขายืนยันแบบนั้นตัวเองก็ไม่รู้จะพูดต่อยังไงได้แต่เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ และในใจลึกๆเนี่ยตอนนั้นก็อยากจะให้วอร์ดประจำของตัวเองปรับปรุงเสร็จเร็วๆจะได้กลับไปทำงานที่พื้นที่ของตัวเองอยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยสุขภาพจิตเสียน่าดู หลังจากนั้นน่าจะประมาณอีกเกือบเดือนได้ครับคุณนิ้งเองจำได้ว่ามันเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่ตัวเองจะต้องทำงานที่วอร์ดนี้เพราะว่าวอร์ดเก่าที่ตัวเองดูแลในตอนนี้เนี่ยเขาปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเหลือเพียงแค่การจัดโต๊ะจัดเตียงจัดเอกสารอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะสามารถเข้าไปทำงานได้แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังเป็นวันที่คุณนิ้งจะต้องจดจำวอร์ด 4 ที่ตึก B2 ไปตลอดชีวิตเลย ในกลางดึกของคืนนั้นตัวคุณนิ้งได้รับสายจากเพื่อนร่วมงานที่อยู่ที่วอร์ด2คืออยู่ตึกเดียวกันครับแค่คนละชั้นเท่านั้นพอดีว่าเพื่อนคนนั้นเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาแล้วก็ซื้อของมาฝากตัวเองเพื่อนเขาจึงโทรมาตามครับให้ตัวคุณนิ้งลงไปเอาของฝากที่ชั้น2แล้วบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่น่าโดนผีหลอกมากๆเพราะว่าวันนั้นฝนตกหนักฟ้าร้องเสียงดัง และหลังจากที่ตัวเองวางสายจากเพื่อนแล้วคุณนิ้งก็ฝากเคาน์เตอร์กับพี่ตาเขาแป๊บหนึ่งบอกพี่เขาไปครับว่าจะขอลงไปเอาของที่วอร์ดเพื่อนที่ชั้น2หน่อย และในตอนที่ตัวคุณนิ้งกำลังเดินไปที่ลิฟต์เพื่อที่จะลงไปเอาของที่วอร์ดชั้น2พอคุณนิ้งกดลิฟต์แล้วก็รอลิฟต์มารับ อยู่ๆหลอดไฟตรงหัวของตัวเองก็กระพริบ คือมันกระพริบแบบพึบๆๆเหมือนไฟกำลังจะขาดเลย และไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเสียงที่ตัวเองคุ้นเคยมันก็ดังขึ้น ในช่วงเวลาเกือบๆตี 3ลิฟต์ที่ควรจะโล่งและก็ควรปราศจากผู้คน ตอนนี้กลับมีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งใส่ชุดคนไข้ของโรงพยาบาลยืนหันหลังแล้วก็ก้มหน้าอยู่ในลิฟต์แวบแรกที่ตัวเองเห็นเนี่ยในตอนนั้นก็รู้สึกแปลกใจมากๆและก็เริ่มรู้สึกกลัวผู้ป่วยตรงหน้าที่อยู่ในลิฟต์ แต่ด้วยความที่ตัวเองเป็นพยาบาลที่นี่คุณนิ้งจึงพูดสวนกลับไปเหมือนกับเป็นการหยั่งเชิงคนในลิฟต์ว่าเป็นผู้ป่วยจริงๆใช่ไหมเพราะว่าถึงเขาจะยืนหันหลังแต่เขาใส่ชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลตัวเองเลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่ผีเผลออะไรทั้งนั้นหรอกเพราะว่าตัวเองก็เคยเจออยู่หลายครั้งที่ผู้ป่วยแอบออกมาเดินเล่นนอกวอร์ดอยู่เป็นประจำ ในตอนนั้นตัวเองก็เลยพูดขึ้นมาเสียงดังว่า วอร์ดปิดแล้วนะคะและก็ห้ามคนไข้ออกมาเดินนอกวอร์ดด้วย รบกวนกลับไปที่เตียงนอนของตัวเองด่วนเลย คุณอยู่ชั้นไหน คุณคะ คุณ สิ้นเสียงคำพูดของตัวเองผู้หญิงวัยกลางคนในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลก็มีอาการเหมือนชักกระตุกคือตัวเขาเองยืนตรงแล้วก็กระตุกกระตุกไปมาเหมือนกับเขาจะพยายามหันหน้ามองมาทางคุณนิ้ง และไม่นานนักหลังจากที่เขาเอี้ยวตัวมา ภาพที่ตัวเองเห็นมันทำให้ใจของตัวเองตกมาอยู่ที่ตาตุ่มเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคนเดียวกันกับเมื่อครั้งก่อนที่เห็นเขาที่หน้าเคาน์เตอร์คือคนเดียวกันกับผู้หญิงที่เอาหน้าตัวเองมาแนบกระจกเคาน์เตอร์ ตัวเองจำรอยยิ้มอันสยดสยองของเขาได้ดวงตาที่ขาวโพลนและหน้าตาที่ขาวซีดที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอย ผู้หญิงคนนั้นเขาหันหน้ากลับมายิ้มให้คุณนิ้งอีกครั้งก่อนที่ตัวคุณนิ้งเองจะหมดสติไป ตัวคุณนิ้งเองกลับมีสติลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็คือตอนที่พี่ตาเขาเอายาดมมายัดจมูกครับ ตอนนั้นเนี่ยตัวเองรู้สึกตกใจและก็กลัวมากพยายามที่จะพูดแล้วก็พยายามจะบอกพี่ตาว่าเมื่อกี้ตัวเองเจออะไรแต่ว่าพี่ตาเขาบอกครับว่ายังไม่ต้องพูดหรอกไม่ไหวก็นอนพักก่อนอีกไม่กี่วันเนี่ยตัวนิ้งเองจะต้องย้ายกลับวอร์ดแล้ว ถึงตอนนั้นเราค่อยหาโอกาสมาคุยกันก็ได้ จนท้ายที่สุดครับพอเวลามันผ่านไปตัวเองก็ย้ายกลับไปทำงานที่ตึกเดิมและก็มีโอกาสคุยกับพี่ตาอีกครั้งที่ร้านกาแฟด้านล่างโรงพยาบาล พี่ตาเขาบอกครับว่าเรื่องที่นิ้งเจอเนี่ยพี่ตาเขาเจอประจำ แต่ว่าตัวพี่ตาเองเขาไม่ได้เห็นตัวเป็นๆแบบคุณนิ้งเจอนะครับคือพี่ตาเขาอยู่จนชินแล้วและวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็คือวิญญาณของคนไข้พี่ตาเองพี่ตาเขาบอกครับว่าคนไข้คนนั้นเขาเป็นคนที่สติไม่ค่อยดีและตัวเขาเองเนี่ยก็เสียชีวิตเพราะว่าหัวใจล้มเหลวและเขาก็เสียชีวิตอยู่ที่วอร์ด4วอร์ดนั้นนั่นแหละซึ่งพี่ตาเองก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับเพราะว่าภาพจำของพี่ตาที่มีต่อผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยคือผู้ป่วยคนนั้นเขานิสัยดีแล้วก็ขี้เล่นมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ตาทำงานที่นี่มานานเป็น10ปีแล้วจะขอย้ายไปทำงานที่วอร์ดอื่นโดยให้เหตุผลว่ากลัวผีทางผู้บริหารเนี่ยก็คงไม่ยอมแน่ๆเพราะแบบนั้นนั่นแหละจากความทนอยู่ก็เลยเป็นความเคยชินและพี่ตาเองก็ไม่ได้กลัวอะไร ตัวคุณนิ้งเองพอรู้เรื่องราวจากปากพี่ตาแบบนั้นตัวเองก็เข็ดเลยครับหากไม่มีความจำเป็นจริงๆก็จะไม่ไปที่วอร์ด4ของตึก B2 อีกเลยและถ้าหากจำเป็นจะต้องไปที่นั่นจริงๆตัวคุณนิ้งก็จะชวนเพื่อนไปด้วย และทุกครั้งที่ลิฟต์เปิดตัวเองก็ต้องมานั่งรอลุ้นอีกครั้งว่ามันจะมีใครยืนรอตัวเองอยู่ในลิฟต์หรือเปล่า เรื่องราวของคุณนิ้งครับคุณผู้ฟังต้องบอกว่าหากใครไม่เจอเนี่ยมันต้องแบบคิดภาพไม่ออกแน่เลยผมคิดสภาพนะแล้วคุณผู้ฟังลองคิดตามถ้าเกิดเราเป็นคุณนิ้งและเราไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยก็คงจะช็อกหมดสติไปเหมือนกันครับผีขี้เล่นแต่มาสภาพนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเล่นนะเนี่ยน่าจะเอาจริงครับซึ่งผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเขาต้องการอะไร และถ้าหากเป็นอย่างที่พี่ตาเขาพูดจริงๆตอนที่เขามีชีวิตอยู่ครับตัวเขาเองสติไม่ดีการจากไปของเขาเขาอาจจะติดนิสัยเดิมๆหรือว่าอุปทานเดิมๆของเขาเหมือนครั้งที่ตัวเขาเองยังมีชีวิตอยู่เขาอาจจะเที่ยวเล่นวนเวียนอยู่ในตึกตึกนั้นหรือว่าอยู่ในวอร์ดนั้นรอวันเวลาที่จะมีคนสามารถพบเห็นเขาได้การยิ้มของเขาเนี่ยอาจจะเป็นการยิ้มทักทายก็ได้นะครับคุณผู้ฟังแค่ภาพของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นัก และถ้าหากเลือกได้เนี่ยถ้าเป็นตัวผมเองนะไม่ต้องมายิ้มทักผมก็ได้ครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างยืนดีกว่าขอไม่รู้จักกันเลยจะเป็นการถนอมน้ำใจแล้วก็เป็นการมีมารยาทที่สุดแล้วครับสำหรับผีแบบนี้ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณนิ้งคุณคิดสภาพถ้าตัวคุณเองเป็นคุณนิ้งแล้วคุณไปอยู่ในจุดนั้นตัวคุณเองจะสามารถรับมือเรื่องนี้ยังไงกัน คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเรา108เรื่องหลอนได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆมารับฟังเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน และสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ